Jason Tatum นะครับนี่คือหนึ่งในนักบาสที่โดนทัวร์ลงเยอะที่สุดในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมา แม้ว่าในปีนี้มันควรจะเป็นปีที่ดีของเจ้าตัว ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลปกติ เขาคั่วตำแหน่ง MVP ติด top 5 มาโดยตลอด ทั้งฤดูกาลคั่วอยู่ใน top 5 top 6 อยู่อย่างนั้น มีลุ้นรางวัล MVP บางช่วงเวลาขึ้นมาเป็น top 2 top 3 และก็ผลงานส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยเขามี 26.9 คะแนน 8.1 rebound 4.9 assist พอพาทีมเข้ารอบเพย์ออฟผลงานของเททัมปืนอาจจะบอด ยิงอาจจะไม่ค่อยจะลง ซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยทัวร์ไปลงเขา เฮ้ย เก่งจริงเมื่อวะเททัมเนี่ย เฮ้ย เททัมเนี่ยแม่งดาราจริงเมื่อวะ มันใช่ซูเปอร์สตาร์ของ NBA จริงหรือเปล่า เฮ้ย เล่นอย่างนี้ตัวถ่วงเปล่าๆโดนค่อนคอร์ดเยอะมากๆ ซึ่งถ้าดูตามสถิติส่วนตัว เททัมในเพย์ออฟมี 25 คะแนน 9.7 rebound 6.3 assist สถิติไม่แย่เลยนะครับ แต่ทัวร์ก็ยังลงเขา และก็ปีนี้หลังจากฝ่าฟันมาหลายปีละ เข้ารอบชิงสายตกรอบชิงแชมป์ตกรอบพลาดโอกาสได้แหวน จนบางคนเนี่ยคิดว่า bostonceltics ทีมนี้อาจจะไปไม่ถึงแชมป์แล้ว แต่ปีนี้ Jason Tatum และเพื่อนๆของเขาสามารถฝ่าฟันพา bostonceltics เข้ารอบชิงกับดัลลัสมาเวริกตบดัลลัสมาเวริกได้ และเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถพา bostonceltics เป็นแชมป์ได้ แต่ก็ยังโดนทัวร์ลง ยังโดนค่อนคอร์ด เฮ้ยเก่งจริงหรือเปล่าว้ายเททัมให้เพื่อนแบกว้ายเททัมเล่นอย่างนี้ไม่น่าจะติดทีมชาติ นี่คือหนึ่งในดาราที่โดนค่อนคอร์ดมากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา วันนี้เททัมได้ให้สัมภาษณ์เปิดอก มาฟังจากปากเขากันดูว่าเขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใต้แป้น STORY ต้องบอกว่า Jason Tatum เนี่ยโดนทัวร์ลงเยอะมาก ได้แชมป์คนก็บอกว่า โอ้ยเกาะเพื่อนได้แชมป์พอมาติดทีมชาติว้ายไม่น่าจะติด แล้วพอติดทีมชาติมา เกมเปิดสนามในโอลิมปิก ตกเป็นตัวสำรอง แล้วไม่ได้เล่นสักนาที ยิ่งโดนดราม่าหนักไปอีกว่าโอ้ยไม่น่าติดมาเลย ติดเกะกะคนอื่น ซึ่งนักข่าวเนี่ยเขาได้ถามว่า Jason Tatum เนี่ยคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Jason Tatum ได้บอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคโซเชียลมีเดียเนอะทุกคนเนี่ยก็จะเข้าไปใน Twitter หรือไปใน X เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าใครเนี่ยพูดอะไรอย่างไร เห็นข้อความเห็นการแสดงความคิดเห็น เห็นการล้อเลียน มันห้ามกันไม่ได้ มันมีความคิดเห็นมันมีพอดแคสต์เต็มไปหมด ซึ่ง การที่เททัมไม่ได้ลงเนี่ยกลายเป็นว่าจูฮอลิเดย์กลับได้เวลาเยอะขึ้นเดริกไวท์ได้รับโอกาสการลงเล่นมากขึ้นซึ่งจูฮอลิเดย์นะครับได้พูดถึงดราม่าเกี่ยวกับเททัมว่าเขาบอกว่ามันมีอยู่ทุกที่มันมีอยู่ตลอดเวลาเขาเห็นคนพูดถึง Jason Tatum ตลอดเวลาแล้วก็ได้ยินเกี่ยวกับมันตลอดแต่ว่าผมก็จินตนาการไม่ได้นะว่าเททัมเนี่ยกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ส่วน Jason Tatum นะครับเขาได้บอกว่าเหตุการณ์ดราม่าทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หดหู่อะไรเขาไม่ได้มีทัศนคติแบบนั้นเขาไม่ได้โกรธด้วยเวลาเขาโดนล้อเป็นตัวตลกแล้วก็เขาแค่เตรียมพร้อมทำสิ่งที่ถูกต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้ววันนี้เขาก็ได้เหรียญทองเขาเป็นผู้เล่นที่ดีเขาอยู่ในทีมที่ดีเขาทำหน้าที่นักกีฬาแบบมืออาชีพไม่ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งอย่างที่เรารู้กันการไม่ได้เล่นกับเซอร์เบียเนี่ยเพราะสตีฟเคอร์มองว่าเททัมเนี่ยไม่เหมาะกับเกมนั้นก็ไม่เลือกลงเล่นรอบรองชนะเลิศเจอเซอร์เบียอีกก็ไม่ได้ใช้ Jason Tatum เจสันเททัมได้บอกว่าตอนที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติเนี่ยเขาเกิดปัญหาบางอย่าง เขาบอกว่าเขาเกิดปัญหาว่าเขายิงเท่าไหร่ก็ไม่ลงเขาเป็นอะไรไม่รู้ตั้งแต่ติดทีมชาติมาเนี่ยเขายิงเท่าไหร่ก็ไม่ลงแม้ว่าเขาคิดว่าตอนที่โตเกียวโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เคยทำหน้าที่มาแล้วทำหน้าที่ตัวจบสกอร์ก็ทำได้ดีผ่านเรื่องนี้มาแล้วแต่พอติดทีมชาติครั้งนี้มันทำไม่ได้ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ได้เช่นกันแต่ว่าพอเข้าช่วงสงกรานต์ช่วงเมษาเนี่ยฟอร์มเขาก็เริ่มสาละวันเตี้ยลงการยิงของเขาเนี่ยตกไปเหลือ 29% แล้วก็ช่วงเพย์ออฟเนี่ยหนักเลยตกไปเหลือ 28% ซึ่งมันเป็นปัญหาตั้งแต่ฤดูกาลปกติอยู่ดีๆการยิง3คะแนนของเขาก็ทำไม่ได้และในทีมชาติเขาก็จับจังหวะไม่เจอเช่นกันนี่คือปัญหาที่เหนือความควบคุมของเจ้าตัวแต่ Jason Tatum นะครับก็พูดถึงเรื่องฟอร์มที่ไม่ดียิงเท่าไหร่ก็ไม่มาเขาบอกว่านักบาสทุกคนก็ต้องเจอมันเป็นช่วงเวลาที่บางช่วงเวลาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ฟอร์มตกแล้วก็ต้องยอมรับมันต้องผ่านไปให้ได้ตอนนี้เขาไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนั้นละเขาเป็นแชมป์โอลิมปิก2สมัยตอนนี้เขากำลังโฟกัสกับการเปิดฤดูกาลหลังจากจบโอลิมปิกเขาบอกว่าใจจริงเนี่ยการเล่นไปถึงรอบชิงเนี่ยมันหนักมากๆช่วงปิดฤดูกาลก็อยากจะพักอยากจะอยู่กับครอบครัวแต่โอลิมปิกมันก็สำคัญตอนนี้ Jason Tatum โฟกัสกับการอยู่กับลูกลูกของเขาเนี่ยกำลังจะ6ขวบแล้วแล้วในปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยกำลังจะเรียนระดับประถมศึกษาเขามองว่าตอนนี้ มันเป็นเรื่องไม่สบายใจของคุณพ่อทุกคนนะอยู่กับลูกมาตลอดเขามองว่าลูกเนี่ยคือสมบัติที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลย จากการที่เขาต้องดูแลลูกอยู่กับลูกแทบตลอดเวลา ตอนนี้ ลูกกำลังจะไปอยู่ในมือคนอื่น5วันต่อสัปดาห์มันเป็นเรื่องที่ หวิวใจสำหรับคนเป็นพ่อ Jason Tatum ได้บอกว่าตอนนี้เวลาที่เขาชอบที่สุดเนี่ยคือการเลี้ยงลูกของเขาแอบไปดูโรงเรียนลูกแอบไปอยู่กับลูกแอบไปอยู่กับเพื่อนลูกบางทีไปอ่านหนังสือให้ห้องเรียนของลูกฟังก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเขาโฟกัสกับการอยู่กับครอบครัวเป็นหลักนี่คือช่วงเวลาพักผ่อนช่วงเวลาที่มีความสุขกับเจ้าตัวเขามองว่าตอนนี้ ลูกเขากำลังจะโตแบบโตมากๆแล้วจากนี้ไป มองไปอีกเวนึงเขามองว่าลูกเขาเนี่ยมีคนช่วยดูแลแล้วเขาก็จะหันหลังกลับมาโฟกัสกับ NBA เอาเวลาจากดูแลลูกบางส่วนมาทุ่มเทในอาชีพของเขามาโฟกัสทำงานให้หนักและกระหายในความสำเร็จต่อไป เขาได้บอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทีมของเราเนี่ยได้ไปทำการลองแหวนแชมป์กันมาต้องมีช่วงเวลาไปลองแหวนเตรียมรับแชมป์เตรียมเปิดฤดูกาล ทั้งทีมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยดูมีความสุขมาก ทุกคนดูตื่นเต้นกับแหวนที่จะได้ Jason Tatum บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขให้มากที่สุด และก็ลืมความสุขนั้นซะ และก็ไปโฟกัสกับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี่คือความท้าทายครั้งใหม่เขาบอกว่าโลกเราเนี้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันดีเสมอ เอาล่ะ แฟนเททัมไม่ต้องห่วงเขาแหละถ้ามี mindset ที่ดีขนาดนี้ไม่ว่าทัวร์จะมากี่คันเจ้าตัวก็จะผ่านไปได้หวังว่าช่วงเวลาที่ฟอร์มตกในช่วงท้ายฤดูกาลลามไปยันทีมชาติจะมีฟอร์มที่ดีขึ้นผมคนนึง ชอบเขาเช่นกันชอบวิธีการเล่นของ Jason Tatum และก็ดูจะเป็นหน้าเป็นตาของ NBA ได้มาเอาใจช่วยกันหนึ่งในนักบาสที่ถูกดราม่าบ่อยที่สุดมองว่าฝีมือไม่ถึงบ้างขนาดเป็นแชมป์เป็นออลสตาร์มีเหรียญโอลิมปิก2สมัยก็ยังไม่ดีพอมาดูซิมาเอาใจช่วยกันว่าเขาต้องดีขนาดไหนจนคนจะเลิกดราม่าคนจะเลิกปรามาสเขาเดี๋ยวเราไปส่งแรงใจเชียร์เททัมกับดิวส์กันเอาละใครเป็นแฟนเททัมก็จัดไป1บทความเต็มๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาแต่อ่านทุกอย่างหมดละ ก็ชื่นชมในวิธีคิดและก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมี mindset ที่ดีและจะมีฤดูกาลที่ดีในฤดูกาลหน้านะครับ